โอเค เรามาเล่าต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าฟันเราอ่ะมันเริ่มมีช่องว่างห่างกันออกนิดนึง ซึ่งเกิดจากปัญหาที่ว่าเราถอนฟันออกใช่ไหม แล้วมันก็แบบฟันล้ม คราวนี้ก็เลยไปหาคลินิกที่แบบมีโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็เข้าไปปรึกษากับทางทันตแพทย์นะคะ ซึ่งทันตแพทย์คือคุณหมอเนี่ยก็ให้คำแนะนำว่าของเราอ่ะไม่ต้องถอนฟันเลย ก็จะต้องเคลียร์ช่องปากแล้วค่อยติดเครื่องมือได้นะคะ พอถึงวันนัดที่เราต้องไปเคลียร์ช่องปากแล้วก็ติดเครื่องมือเนี่ย ก็ปกติเลยค่ะ ก็ขูดหินปูน นู่นนี่นั่น เสร็จแล้วก็ติดแบล็กเก็ต ตึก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 ทุกซี่นะคะ แล้วก็ให้เราอ่ะเลือกสียาง นู่นนี่นั่นว่าเราจะเอาสีไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในครั้งแรกที่เราเลือกเลยก็คือเราเลือกสีเขียว เพราะว่าตอนนั้นไปศึกษามาว่าไม่ควรเอาสีแดง สีเหลืองอะไรเงี้ย เพราะว่าสีแดงมันจะเหมือนแบบ เฮ้ย ยิ้มทีก็เหมือนแบบพริกติดฟันหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ก็เลยเอาสีเขียวเพราะว่าเป็นสีที่ชอบด้วยนะคะ พอเริ่มติดเครื่องมือแล้วกลับมาบ้าน ในรอบแรกคือแบบไปศึกษามาว่าถ้าถ้าติดเครื่องมือแล้วอะมันจะปวดฟันมากๆภายในแบบอาทิตย์แรกหรือสามวันสี่วันห้าวันแรกอะไรเงี้ยก็เตรียมตัว แต่ก็แบบไม่มีอาการปวดฟันใดๆเลยนะคะ เลยแบบว่าเฮ้ยมันผิดปกติหรือเปล่าจริงๆควรจะมีอาการปวดฟันด้วยแล้วฟันเราจะโอเคไหม แต่ก็แบบปล่อยไปไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าค่อยถามคุณหมอ ก็เลยแบบรอจนวันนัดถึงถึงวันนัดที่ต้องไปปรับเครื่องมือแล้วก็เปลี่ยนสียางนะคะ ซึ่งคุณหมอจะนัดเนี่ยประมาณเดือนละหนึ่งครั้ง เราต้องมีเวลาเข้าพบคุณหมอด้วยนะคะ ให้ได้เดือนละครั้งตามวันที่กำหนด เพื่อเพื่อแบบประสิทธิผลที่ออกมาที่มันจะแบบตรงใจแล้วก็ตรงกับการรักษาของคุณหมอด้วย แล้วก็พอถึงวันนัดใช่ไหมคะสำหรับเดือนที่สองที่เราเข้าไปหาคุณหมอเนี่ย ก็คือแบบน่าจะเป็นช่วงที่คุณหมอเริ่มดึงฟัน เริ่มขยับฟันเราแล้ว เชื่อไหมเรากลับมาบ้านเรารู้สึกแบบปวดฟันมากกินข้าวไม่ได้เลย อะไรแบบว่าเหมือนฟันเราโยกทั้งปากแบบ คือเอาจริงๆมันทรมานมากนะ แล้วก็ต้องกินยาแก้ปวด แต่ว่าใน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 ครั้งนั้นนะคะเราปวดฟันอยู่ประมาณเกือบสัปดาห์ เกือบสัปดาห์เลยแล้วก็แบบกินของแข็งๆแบบไม่ได้เลย คือแบบเคี้ยวไม่ไหวอะเหมือนฟันเราไม่มีแรงประมาณนี้